เป็นเลนส์ Ultrawide ซูมรุ่นแรกจากทางค่าย Nikon Z-mount ที่เป็น apsc ให้เพื่อนๆสังเกตที่ตรงกระบอกเลนส์นะครับผมเขาจะมีเขียนตรงสัญลักษณ์ว่าเป็น ดี เอ็กซ์ หมายถึงว่าเป็นตัวคูณหรือ apsc นั่นเอง ทีนี้มันก็จะเป็นคำถามต่อเนื่องกันไปว่า ถ้าสมมุติว่าผมจะเอาเลนส์รุ่นนี้เนี่ยไปใช้กับกล้องที่เป็น Full Frame ที่เป็น Z mount ใช้งานได้ไหม ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้นะครับผม ซึ่งนาเบิร์กก็ได้ลองประกบกับตัว Nikon ซี หก Mark ทู ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์ใดๆทั้งสิ้น พอมันเป็นเลนส์ในตระกูล ดี เอ็กซ์ ใส่บนกล้องที่เป็น Full Frame มันจะ Auto Crop เป็นแบบ apsc ให้โดยทันที ความละเอียดเต็มๆของกล้อง Full Frame มันจะโดนลดลงไป อย่างเช่นถ้าเป็น ซี หก ทู นะ Full Frame มันจะเป็น ยี่สิบสี่ ล้าน แต่ถ้าเป็น Auto Crop ปุ๊บ มันจะเหลือความละเอียดอยู่แค่ สิบ ล้านด้วยกัน มาพร้อมกับช่วง สิบสองขีดยี่สิบแปด ถ้าเทียบช่วงบน Full Frame มันจะตกอยู่ที่ สิบแปดถึงสี่สิบสอง มิลด้วยกัน ซึ่งเมื่อลองนำเจ้า สิบสองขีดยี่สิบแปด มาวางเทียบกับ สิบสี่ สามสิบ เอฟ สี่ ต้องบอกเลยว่าขนาดมีความใกล้เคียงกัน แม้ว่าจะเป็น Ultrawide เหมือนกันนะครับผมในตระกูล Z mount เพียงแต่ว่าตัวหนึ่งเป็น Full Frame อีกตัวหนึ่งเป็น apsc ด้วยขนาดที่เล็กรอบๆตัวบอดี้จะมีเพียงวงแหวนที่เป็น Power Zoom กับแหวน Manual Focus ไม่มีสวิตช์อื่นๆเพิ่มเติมแต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์สำหรับเป็น เอ เอฟ เอ็ม เอฟ หรือสวิตช์ปิดเปิดกันสั่น แต่ที่น่าเสียดายสำหรับเลนส์รุ่นนี้ก็คือเมาส์เลนเขาจะเป็นเมาส์พลาสติกนะครับผมจะไม่ใช่เมาส์โลหะ แต่ก็เข้าใจได้กับ rate ราคาของเขา ซึ่งตอนแรกหลายคนก็แบบอาจจะแบบเอ๊ะทำไม Nikon เปิดราคามาได้ดีขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Nikon สิบสองขีดยี่สิบแปด นะครับผม หรือจะเป็นตัว Nikon สิบสี่ขีดสามสิบ เอฟ สี่ สามารถเข้าไปดูสินค้าผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของร้านกล้องสีชมพู โดยที่ว่าทุกๆออเดอร์นะครับจะได้รับโค้ดส่วนลดพิเศษ เฉพาะทุกออเดอร์ที่สั่งผ่านทางหน้าเว็บไซต์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยที่ว่าทุกๆออเดอร์ที่เพื่อนๆสั่งเข้ามาเนี่ยนะ จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับพวกเราที่จะผลิตคลิปออกมาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นคลิปรีวิวนะครับผม คลิปการสอนการใช้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพนิ่งแล้วก็งานวีดีโอ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พวกเราผลิตคลิปที่ดีๆ มีคุณภาพแบบนี้ออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมอุดหนุนสินค้าของร้านกล้องสีชมพูกันด้วยนะครับผม ช่วงเลนเนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานที่เรียกได้ว่าครอบคลุมในวันเบาๆของเราได้นะครับผมเพราะว่าช่วงมันได้ตั้งแต่ช่วง wide จนไปถึงช่วง normal เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปถ่ายในส่วนตัวคาเฟ่ก็ได้ ถ่าย food ก็ได้ ถ่าย street ก็ได้นะครับผมนะรวมไปถึงการถ่าย landscape ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมนะมันมีข้อแม้อยู่นิดเดียวเองก็คือในส่วนของตัวเรื่องค่า F ถ้าใครอยากจะใช้ค่า f สามจุดห้า ซึ่งเป็น f กว้างสุดของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะ เพื่อนๆห้ามบิดเกินระยะ สิบสอง มิล เพราะถ้าบิดเกินปุ๊บ F คุณจะไหลโดยทันทีนะครับผมนะแม้ว่าเลนส์รุ่นนี้มันจะ F แคบสุดอยู่ที่ f ห้าจุดหก ที่ระยะ ยี่สิบแปด มิลก็ตามทีนะครับผมซึ่งนอกเหนือจากการที่ได้ค่า F แคบแล้ว ใครที่จะหวังผลเรื่องการเบลอฉากหลังของเจ้าเลนส์รุ่นนี้ ให้คุณปิดประตูเรื่องนี้ไปได้เลย เพื่อนๆสามารถที่จะล็อกระยะได้นะครับผม เพราะโดยปกติแล้วเลนส์ซูมไฟฟ้ารุ่นอื่นๆเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆหมุนซูมไปแล้ว และมีการปิดเปิดกล้องใหม่นะครับผม มันจะ refocal length ไปที่ช่วงที่กว้างที่สุดของเลนส์รุ่นนั้น แต่สำหรับเลนส์รุ่นนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไป setting ได้ในกล้องของ Nikon นะครับ มันจะมีเมนู setting ในส่วนตัว focal length ได้ว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติเราตั้งเป็น on เอาไว้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆหมุนไปที่ระยะ ยี่สิบแปด มิลเอาไว้นะ ปิดเปิดกล้องกลับมาอีกครั้ง มันจะอยู่ที่ระยะ ยี่สิบแปด มิลตามเดิม เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์ โดยถ้าเป็นของ Nikon เนี่ยเขาจะมีใช้ตัวย่อคำว่า วี อาร์ กล้องในตระกูล Z-mount ที่เป็น apsc ของทาง Nikon ยังไม่มีรุ่นไหนที่ใช้ระบบกันสั่น ห้า แกนใน body ใครที่จะใช้งานเรื่องระบบกันสั่นนะ คุณจะต้องใช้ระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์เพียงอย่างเดียว ยกเว้นแต่ว่าถ้าจะใช้งานวิดีโอนะ มันจะมีระบบกันสั่นที่เรียกว่า อี ไอ เอส หรือ อี วี อาร์ ให้ใช้งานอยู่แล้วนั่นเอง ความพิเศษของเลนส์รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ พี แซด หรือระบบ Power Zoom ซึ่งเป็นการซูมแบบไฟฟ้า มันจะให้ความนุ่มให้ความ smooth นะ เวลาซูมแบบไม่มีแบบกึกกึกกักกักอะไรประมาณนี้ไม่มีเลยนะครับผม ที่สำคัญมีความเงียบ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าตอบโจทย์งาน วี โอ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แม้ว่าเลนส์รุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เลนส์ที่แบบว่าเกรดโปรหรือไม่ก็เป็นเลนส์ที่แบบมีค่า F กว้างๆนะ แต่เมื่อนาเบิร์ดได้ลองไปใช้งานควบคู่กับตัว Nikon ซี สามสิบ นะครับผม บอกเลยว่าคุณแทบจะไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับผมนะ ยกเว้นแต่ว่าสถานการณ์ที่แบบว่า low light หรือว่าแสงน้อยแบบจัดๆเลย หรือที่แบบว่ามันไม่สามารถที่จะแบบ detect อ่า อาร์ เอ เอฟ ของเราได้ อย่างเช่นแบบกรณีที่แบบว่าน้องน้องนางแบบของเราใส่แว่นเนี่ย บางครั้งมันจะไม่เห็นนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของมันนะ มันก็ยังที่จะจับในส่วนตัว Face Detection ได้อยู่เหมือนเดิมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า ใครที่จะเอาไปใช้งานในส่วนตัวการถ่าย vlog ก็ดีนะ ถ่ายเซลฟี่หรือการทำเป็น live stream ก็ดีนะครับผม เลนส์รุ่นนี้ตอบสนองคุณอย่างแน่นอน ปกติแล้วเลนส์ในตระกูล Power Zoom ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะต้องมีสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างเลนส์ที่ใช้ในการค่อยๆ หมุนซูมอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าเลนส์รุ่นนี้มันไม่มี แต่นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้งานปุ่มต่างๆเนี่ยให้เป็นในส่วนตัวสวิตช์ Power Zoom ได้ ให้เพื่อนๆเข้าไป setting ในหมวดวิดีโอนะครับผม แล้วก็ให้หาคำว่า lens control power zoom นะครับผม ให้เพื่อนๆไป setting ให้เป็นค่า on เอาไว้ ให้เพื่อนๆสังเกตไอคอนที่จะถูกใช้งานในส่วนตัว power zoom นั่นคือตัวปุ่มที่เป็น แว่นขยายบวกแล้วก็แว่นขยายลบ มันจะมีให้เลือกในส่วนของตัว Speed Power Zoom แบบช้าๆนะครับผมก็ลบ ห้า ได้เช่นกันนะ หรือจะให้แบบเร็วๆนะครับผมก็บวก ห้า ได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นว่าถ้าเพื่อนๆเซตเอาไว้เป็นลบ ห้า เวลาที่เพื่อนๆ zoom in เข้าไปหรือ zoom out ออกมา มันจะ slow แบบสุดๆไปเลย แต่ถ้าเพื่อนๆบวก ห้า ปุ๊บ มันจะพุ่งแบบพุ่งเร็วมาก ข้อดีที่นเบิร์ตเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยก็คือ เวลาที่เพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มลูกเล่นให้กับการถ่ายวีดีโอของเรานะครับผม อย่างเช่นว่าการกด zoom in หรือไม่ก็ zoom out จากการถ่ายวีดีโอของเราได้ในทันทีจากในตัวกล้องนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเรามักจะต้องนำไฟล์ไปทำเอฟเฟกต์เพิ่มเติมในโปรแกรม วีดีโอเฉพาะทาง อย่างเช่น Premiere ก็ดีหรือใน DaVinci เองก็ดีนั่นเองนะครับผมนะ ในระดับงานที่ซีเรียสคุณจะต้องดูในเรื่องนี้คือเรื่องอาการ focus bleeding นะครับผม focus bleeding ของเจ้าเลนส์รุ่นนี้ ต้องบอกเลยว่าผิดคาดแทบจะไม่ปรากฏออกมาให้เห็นเลยทีเดียวนะครับผม คือนาเบิร์ตพยายามแกล้งมันแล้วนะครับ ไม่ยอมออกมาให้เห็นเลยนะ เพราะปกติแล้วถ้าเราสังเกตอาการ focus bleeding ทั่วๆไป พวก perspective ของภาพมันจะต้องมีการขยับเข้าขยับออก ถือว่าอันนี้สอบผ่านตบมือ very good
สำหรับใครที่ยังลังเลกับกล้อง Nikon ในระบบ Z-mount สามารถแวะเวียนเข้าไปดูคลิปรีวิวต่างๆ ทั้งกล้องและเลนส์ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera บอกได้เลยว่าทุกคลิปที่ลงในนั้นจัดหนักจัดเต็มพร้อมป้ายยาเพื่อนๆ ทุกท่านอย่างแน่นอน ที่สำคัญเมื่อดูจบแล้วฝากกด Subscribe เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานของ ZoomCamera ในการทำคลิปรีวิวใหม่ๆถัดไปในอนาคตด้วยนะครับผม ถ้าใครที่คาดหวังกับเอฟเฟกต์ไฟแฉกของเจ้าเลนส์รุ่นนี้ คุณอาจจะผิดหวังนะ เพราะว่าลักษณะไฟแฉกที่ได้จากเจ้าเลนส์รุ่นนี้ บอกได้เลยว่าไม่คมไม่แหลมไม่เฟี้ยวนะครับผม ลักษณะที่ได้มันจะเป็นในลักษณะเป็นแบบไฟแฉกแบบเป็นใบพัด ลักษณะมันจะเป็นบานๆออก ฉะนั้นในมุมของนเบิร์ตนะ เลนส์รุ่นนี้ยังเป็นเลนส์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์ในส่วนของตัวไฟแฉกให้กับเพื่อนๆสักเท่าไหร่ ช่วงที่นเบิร์ตได้นำเจ้าเลนส์รุ่นนี้ไปถ่ายงานที่เป็น outdoor ต้องบอกเลยว่ามีอาการ ghost กาแฟปรากฏให้เห็นอยู่เช่นกัน แต่ลักษณะ ghost กาแฟของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับ มันจะมีขนาดที่เล็ก ซึ่งความเล็กของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นจุดสนใจแล้วก็เป็นจุดเด่นดึงดูดสายตาของในเฟรมภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานภาพนิ่งเองก็ดี หรืองานวิดีโอเองของเราเองก็ดีนะ ฉะนั้นถ้าใครที่กลัวเรื่อง ghost กาแฟของเจ้าเลนส์รุ่นนี้ คุณสบายใจได้ ยิ่งถ้าคุณถ่ายเฉพาะงาน indoor นะครับผม คุณแทบจะปิดประตูเรื่องอาการ ghost กาแฟในเรื่องนี้ไปได้เลย สำหรับอาการคลาดเคลื่อนต่างๆของเจ้าเลนส์รุ่นนี้ อันนี้นะเบิร์ตต้องขอบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเจ้าเลนส์รุ่นนี้เนี่ยมีการฝังในส่วนของตัวเลนส์โปรไฟล์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจากในตัวเลนส์โดยทันทีนะ ซึ่งถ้าใครที่จะถ่ายด้วยไฟล์ JPEG เองก็ดีนะ หรือถ่ายด้วยไฟล์ RAW เองก็ดีนะ เขาจะมีการแก้ไขในส่วนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอาการ distortion นะ ซึ่งนะเบิร์ตก็พยายามแกล้งมันแล้วแหละนะ มันก็ถามว่ามีไหม มันมีนะ ถ้ามองด้วยตาจริงๆ มันมีนะ อาการ vignette นะ ก็มีเช่นกันที่ F กว้างสุดของเลนส์ทุกตัว คุณเจอแน่นอนกับอาการขอบมืดภายในภาพนะครับ หรือจะเป็นอาการเหลื่อมสีภายในภาพหรือ ซี เอ มีนะ แต่มีในลักษณะที่เพื่อนๆต้องซูมจับผิด ถ้าไม่ใช่สาย process หรือสายซีเรียสในภาพหรืองานนั้นๆนะครับ คุณแทบจะไม่ต้องกังวลนะ
ด้วยขุมพลังในส่วนตัว Power Zoom ครั้งแรกที่ปรากฏออกมาในตระกูล Z-mount นั่นเองนะครับผมนะ อีกทั้งมีขนาดที่เล็กเบากระทัดรัดที่สำคัญราคาเข้าถึงได้ง่ายมากๆกับความเป็นเลนส์ ultrawide รุ่นนี้ แต่แน่นอนว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่นาเบิร์ตได้เกริ่นไปตอนต้นแล้วแหละว่าเฮ้ยทำไมเลนส์รุ่นนี้มันถึงราคาถูกได้นะครับผมนั่นคือเรื่องตัวท้ายเลนส์ท้ายเลนของเจ้าเลนส์รุ่นนี้นะครับผมจะไม่ใช้ท้ายโลหะจะเป็นท้ายพลาสติกนั่นเองนะครับผมนะก็เลยทำให้นาเบิร์ตเข้าใจได้เลยว่าอ๋อสาเหตุที่ทำให้เจ้าเลนส์รุ่นนี้มันมีราคาเปิดตัวที่ค่อนข้างที่จะถูกแม้ว่าจะเป็นเลนในกลุ่ม ultrawide ก็ตามทีนะครับผมนะแต่ก็นั่นแหละครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบกับเลนที่บอกว่าเป็นท้ายพลาสติกกันสักเท่าไหร่นะครับผมแต่สำหรับนาเบิร์ตนะนาเบิร์ตจะเป็นท้ายพลาสติกก็ได้หรือท้ายโลหะก็ได้มันอยู่ที่ว่าการใช้งานของเราเนี่ยเราใช้แบบโหดดุดันกับเจ้าเลนรุ่นนั้นๆมากน้อยแค่ไหนใครที่มีประสบการณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลนที่แบบเป็นท้ายโลหะหรือแบบเป็นเลนท้ายพลาสติกตรงนี้เนี่ยนะ ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับผมนะบอกได้เลยว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกเราลองมาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันดูและทั้งหมดนี้คือรีวิว Nikon สิบสองขีดยี่สิบแปด พี แซด เลนส์ Ultrawide ที่เป็น Power Zoom รุ่นแรกในตระกูล Z-mount apsc สวัสดีครับ